เพื่อนๆอันนี้เองไม่ได้จั่วเกมรถนะ วันนี้มีคนท้ามาอีกแล้วนะครับ คนแรกท้าแลมโบกินี่คิดว่าน่าจะเป็น supercar นะครับผมด่านเมืองเนาะ คนที่สองก็ sportcar ด่านป่าไปอาจจะลองดูครับผม ผมอาจจะเป็นคนแรกก็ได้ที่ได้หนึ่งหมื่นด่านเมือง เอ้ยดด่านเมือง เพราะว่าคนแรกยังใช้โปรเลยครับ ลองไปเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดผมตายตอนไหน เดี๋ยวผมเปิดให้ดู subscribe ด้วย Play ดู one thousand sub ก็จะไม่ถึงหนึ่งพัน sub นะครับผมใกล้แล้วใกล้แล้ว แต่ว่ายอดดูยังไม่ถึงเนาะก็อย่าดูสามสี่วินะครับผมให้ดูห้าหกนาที ให้มันได้คนดูนะครับผมคือผมไม่เข้าใจเวลาจะดู ถ้าเกิดแบบ all อ่ะ มันสามารถดูคลิปคนอื่นได้ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ใช่ all อ่ะ แบบเราเลือกรถดูเองอ่ะ มันไม่ได้นะครับผม ดูไม่ได้ แต่สันนิษฐานไว้ว่าน่าจะโปรเอ้าเออใช่ โปโปเออใช่ใช่ใช่ อาจจะผม แต่ก่อนมันเปิดได้ทุกคันเลยเนาะ ตอนนี้ไม่รู้มันเป็นอะไรเปิดไม่ได้ ผมนึกออกแล้วเขาบินเขาบินแบบไปเลยอะแต่ผมก็เพิ่งรู้นะว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้โปรจริง เขาก็คงเก่งมากๆ และแล้วคือเขาเอาแลมโบมาจากไหน ถ้าเกิดถ้าเกิดแรงยังไม่ตันแล้วได้แลมโบอ่ะ ก็อาจจะโปรหรือว่า อาจจะซื้อ แต่ผมไม่เคยเห็นแพ็คเลย ผมไม่เคยเห็นแพ็คพวกนี้เลยนะครับผมไอแพ็ครถสปอร์ตอะก็คือแพ็ค supercar นี่แหละ ไม่เคยเห็นเลยเนาะ ใครเคยเห็นก็บอกได้นะครับผมแค่ห้าพันผมก็ very good แล้ว เอาจริงๆให้ได้คนที่สองก็พอ ผมก็งงนะว่าไอ้คนที่เล่นโปรมันมาแบบหน้าหลักแบบเกมรถจริงได้ไงเนาะ คือส่วนใหญ่โปรที่โปรที่เพื่อน ไม่ใช่โปรโมชั่นนะแบบเล่นโปรเลยเลย คือแบบมันจะไม่อยู่ในเซิร์ฟจริงอะถ้าเกิดต้องอัปเดตก็อัปเดตไม่ได้นะ สองพันแล้ว โอ้มันต้านแรงด้วยดูดิ ดูนะ เวลาลอย เห็นไหมมันต้านแรงด้วยนะ แบบมันจะร่วงลงไปไวมาก ปกติรถสปอร์ตในชีวิตจริงก็น่าจะไม่ร่วงไวนะ Rally car Rally car ผมไม่เคยเห็นในชีวิตจริงนะ แต่รถเกือบทุกคันที่ผมเคยเห็นมาแล้ว ผมเคยเห็นคนที่เขาตัดต่อทำเป็นรถอันจริงอะไอรถคันแรกอะมันมันมีขายด้วยนะแต่ก่อนอะ ใช่เลย ตายเพราะตกน้ำ <laughs> เอาจริงๆนะไอพวกด่านเมืองเนี่ยตายเพราะตกน้ำนี่แหละไม่ไม่ไม่ได้ตายเพราะน้ำมันหมด ส่วนใหญ่จะตายเพราะตกน้ำนะครับหลายคนกับน้ำมันหมด <gasps> ตาย เนี่ยหมื่นหนึ่ง แต่นี่เขายังอัปเดตอยู่นะ มาเรามาลองอีกรอบ สปีดรัน โอเคเนาะคนแรกอันนี้ก็ทำภารกิจไม่สำเร็จเนาะก็ท้ากันมาได้ครับผม เดี๋ยวคนที่สอง ไม่ได้ใส่อุปกรณ์หรือรถอันนี้ก็ได้นะครับผม ผมไม่ค่อยเล่นด้วยดีโน้ตเนี่ย ไม่รู้เลยว่าจะเล่นอะไรว่าจะใช้อะไร เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยทำไมอันนี้มันเป็นชื่ออาทิตย์ Play แล้วอะ แต่ก่อนมันชื่อว่า Racing User อะไรสักอย่าง ผมก็เสียดายอยู่นะชื่อเก่าผมอะแต่ว่าก็ต้องเล่นให้ผ่านภารกิจสำเร็จ บทล็อก skin ขั้นเทพไม่ใช่ละ skin นี้มันแปลกๆอะจริงๆ แม่กลัวตายแล้ว อืม ผมไม่แน่ใจว่า ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ตั้งชื่อจะชื่อว่า Racing อะไรหรือเปล่า ถ้าเกิดใครที่เพิ่งเล่นเกมรถก็ใครมี Facebook ก็สมัครเอาไว้นะครับ เผื่อ คุณลบเกมรถแล้วคุณอยากกลับมาอีกรอบคุณขี้เกียจเล่นแล้วก็ จะได้ ใส่ Facebook เข้าไปแต่ผมไม่เคยใส่เลยไง ผมเล่นเกมรถตอนที่มันแบบ ยังไม่มี point อ่ะ คือแบบนานมากเลยนะ คือยังไม่มี point อ่ะ แบบ เล่นได้ระยะทางเป็นหมื่นอ่ะ ก็ไม่ก็ไม่ได้ point อยู่ดี ก็ไม่ได้ point คือไม่ได้ดาวอ่ะ เล่นตอนที่แรงมัน เล่นตอนที่แรงมันยังเป็นวงกลม แล้วค่อยๆขึ้นทีละคือแล้วค่อยๆขึ้น ยังผมยังจำเสียงเก่าได้ ติ๊ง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  เสียงอย่างดังอะเวลาเปิดนี่แบบ หูแทบระเบิด อาจจะนานนะครับ เพราะเขาขอหนึ่งหมื่นบวกเลยเนาะ ก็คือหนึ่งหมื่นกว่านะ ถ้าเกิดเกินหนึ่งหมื่นปุ๊บผมตายเลยนะ ผมว่านะ ผมจะยังไม่ตายดีกว่า เพราะผมอุตส่าห์เล่นคันนี้ได้หมื่นหนึ่ง ถ้าเกิดคันไหนที่มันถึงหนึ่งหมื่นแล้วอ่ะ ผมอะ ถึงถึงหนึ่งหมื่นคือแบบร่างเก่าเคยถึงหนึ่งหมื่นไปแล้ว ก็คือแบบ เหมือนแรลลี่คาถึงหนึ่งหมื่นแล้ว แล้วแล้วคุณขอแบบ หมื่นอะ เกินหมื่นแล้วแรลลี่คาแต่คุณขอหมื่นผมก็จะตาย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรถที่แบบ ผมแบบต้องได้ดาวได้ดาวแล้วแล้วเกิดแล้วแล้วแบบถึงแล้วแต่ผมก็ยังไม่ตายนะ ผมจะเล่นต่อจนกว่าจะตายเนาะ เสียดายเพราะ ใครขอ ซี ซี อี วี ด่านด่านเมืองไม่อัพนี่ผมมีแบบ อืม แต่เอาจริงๆ เจ บี ห้าสิบ อย่างเทพอะเล่นได้ไงก่อน หมื่นห้าเลยนะ ติดท็อปไทยสิบมั้ง สุดยอด ผมเล่นผมเล่นหลายรอบมากจนกว่าจะถึงหนึ่งหมื่นยังไม่ถึงเลย มันจะมีตอนหนึ่งอะถ้าเกิดรถไวไปอะ มันมีช่วงหนึ่งที่แบบมัน speed มากแล้วผมก็ตกลงไปในน้ำตาย คือแบบเกินแล้วอะเกินตอนที่ผมตายแล้ว คือมันนิดเดียวเหลือไม่ขึ้นจะไม่ได้ สามพันแล้ว ก็ใครที่ขอหรือท้าไว้ก็อย่าลืมมาดูนะครับผม ดูของตัวเองเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดของตัวเองยังไม่มาก็ดูของคนอื่นไปก่อน หมายถึงดูคำท้าคนอื่น มีร้านหนึ่งเจอใน TikTok สงสารมาก คือลูกค้าเด็กเขาเดินมาบอกขอเห็ดบลูกี้ คือมันชื่อนั้น แต่ที่จริงมันไม่ได้เห็ด มันคือมัดเมโล แล้วก็มีคนหนึ่งยืนซื้ออยู่ แล้วก็บอกว่า เอานี่เห็ดเหรอ ขอไม่ซื้อแล้ว แต่เขาก็อัด เขาบอกเขาอธิบายอยู่นานมาก คิดเหมือนผมไหมครับว่าว่าว่าอยากว่าอยากให้ใส่ได้สีอุปกรณ์ ซี ซี บี ล้อไฟฟ้า เครื่องบิน เอ้ย ปีก ปีก แล้วก็ ที่แบบต้องกดแบบนี้ ตามหน้าจอเลย แบบนี้ถึงจะเด้งอ่ะ บวกกับ แม่เหล็กไม่ก็ ไออันข้างหน้าที่มันแบบทำให้ผมเร็วขึ้นแดงๆ ที่มีสายแดงสายเขียวอะ ด่านเมืองถึงหนึ่งล้าน โป ที่ไทยมีคนหนึ่งเล่นโปนะครับผม หลายคนและ แต่ว่ามีคนหนึ่งที่แบบ คือตอนแรกอะเมื่อหลายปีที่แล้วเขาได้ติดท็อปอันดับหนึ่ง แล้วตอนนี้เขาก็โดนคนที่แบบเล่นเก่ง เล่น เล่น ซี ซี อี บี แซงเฉย เป็นแบบติดท็อปแบบโคตรเก่าอะเก่าโปมากอะคือแบบไม่มีคนล้มได้อะเฮ้ย เกือบตาย แต่พอ ซี ซี อี บี เข้ามาปุ๊บล้มได้เฉย ตอนแรกแรลลี่คาก็มาล้มนะสามคนแล้วเขาก็มาแบบยึดยึดแต้มใหม่ของเขาก็คือเล่นใหม่อีกรอบ ตอนแรกแบบ เก้าพัน กว่า บินได้ด้วยนะแบบ คือแบบ คือแบบเป็น เดี๋ยวผมทำให้ดู คือแบบเป็น คือแบบเล่นแบบปกติแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าด่านเมืองนะครับ ด่านเมือง ปกติแบบนี้ พอ พอมาถึงพื้นเรียบๆอ่ะ อยู่แบบนี้นะ อยู่แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ แล้วก็ไป แล้วก็ไม่ได้แบบนิ่งนะ คือแบบอยู่แบบอยู่ตรงๆ แล้วก็ไปแบบทะลุทุกอย่างไปเลยอ่ะ แล้วสิ และแบบเหมือน เหมือนแบบมาล้มได้นะครับ ดูล้มแชมป์ แล้วผม และหลังจากนั้นอีกหลายเดือนไม่ก็หลายปีไม่มีคนล้มแชมป์คนนั้นได้เลย ซี ซี บี เข้ามาก็ล้มได้ ได้หลายอยู่ กับ เดลี่คาร์ก็ล้มได้ ผมน่าผมกำลังจะตาย น้ำมันไม่มี เรียบร้อย <laughs> คือผมเลยน้ำมันแล้วถอยหลังคือไปเก็บไม่ได้รถมันช้าไป ก็ได้แค่ห้าพันห้าร้อยสิบสองเนาะรถเนี้ยก็ไม่ค่อยได้อัพเนาะ แต่ก็ขอรถอะไรก็ได้นะครับผมเหลือให้เอาอันนี้ลง แล้วก็ขอด่านขอรถได้แล้วก็ ขอ map Roblox ได้ กดตามไม่ถึงหนึ่งพัน sub subscribe ด้วย Play to one thousand sub นะครับผม โอเค บ๊ายบาย